นกกกได้รับสมญานามว่าคู่รักอมตะแห่งป่าดงดิบ เนื่องจากพฤติกรรมการจับคู่แบบผัวเดียวเมียเดียวอย่างซื่อสัตย์ตลอดชีวิตนอกจากนี้ในช่วงฤดูผสมพันธุ์นกยังมีพฤติกรรมที่น่าประทับใจและแสดงถึงความผูกพันอย่างลึกซึ้ง ดังนี้การเลือกโพรงรังและการปิดรัง เมื่อถึงฤดูผสมพันธุ์นกคู่ผัวเมียจะช่วยกันหาโพรงไม้ที่เหมาะสมเมื่อตัวเมียเข้าไป อยู่ในโพรงแล้วตัวผู้จะช่วยกันปิดปากโพรงด้วยดินโคลนมูลและเศษอาหารเหลือไว้เพียงช่องเล็กๆ พอให้ตัวผู้ส่งอาหารเข้าไปให้ตัวเมียและลูกนกได้การดูแลลูกนก ตัวเมียจะกกไข่อยู่ในโพรงและเมื่อลูกนกฟักออกมาตัวผู้จะทำหน้าที่หาอาหารมาป้อนให้ทั้งแม่และลูกนกอย่างสม่ำเสมอจนกว่าลูกนกจะโตพอที่จะออกจากรังได้ ความผูกพันที่ยาวนาน นกจะอยู่ด้วยกันเป็นคู่ตลอดชีวิตช่วยกันเลี้ยงลูกและดูแลกันและกัน ทำให้ผู้คนมองว่าเป็นสัญลักษณ์ของความรักที่ซื่อสัตย์และมั่นคง ด้วยพฤติกรรมเหล่านี้เองที่ทำให้นกได้รับการยกย่องและมีสมญานามอันไพเราะว่าคู่รักอมตะแห่งป่าดงดิบ ตอนนี้ลูกนกที่อยู่ในโพรงเริ่มจะโตขึ้นมากแล้ว ตอนเช้าพ่อแม่นกก็จะเตรียมอาหารประเภทผลไม้ต่างๆมาป้อนให้ลูกนกแต่พอตอนสายๆก็จะเปลี่ยนเมนูประเภทโปรตีนแทนเป็นโปรตีนไม่ว่าจะเป็นกิ้งก่างูกบเขียดอึ่งอ่างหรือสัตว์อื่น พ่อแม่นกจะป้อนอาหารที่ย่อยง่าย ซึ่งส่วนใหญ่จะเป็นแมลงตัวเล็กๆที่มีโปรตีนสูงเช่นหนอนตัวเล็กๆมดหรือแมลงขนาดเล็กอื่นๆที่พ่อแม่นกหามาได้ครับ ในช่วงนี้เราอาจจะสังเกตเห็นพ่อแม่นกคาบอาหารมาป้อนลูกอยู่เรื่อยๆครับเมื่อลูกนกเริ่มโตขึ้นเริ่มมีขนขึ้นพ่อแม่นกจะเริ่มหาแมลงที่มีขนาดใหญ่ขึ้นและหลากหลายชนิดมากขึ้นเช่นตั๊กแตนขนาดเล็กจิ้งหรีดหนอน แมลงปีกแข็งขนาดเล็กเป็นต้น โปรตีนจากแมลงเหล่านี้จำเป็นต่อการเจริญเติบโตของลูกนกครับถ้าพ่อแม่นกเปลี่ยนอาหารใหญ่ขึ้นนี่แสดงว่า ไม่นานนักเราก็จะได้เห็นลูกนกได้ออกมาสู่โลกภายนอกในอีกไม่ช้านี้เรามาติดตามและลุ้นไปด้วยกันว่าเมื่อไหร่นกน้อยจะเปิดปากโพรงออกมาเรื่องราวของนกคู่นี้ยังไม่จบเรามาติดตามไปด้วยกันว่าพรุ่งนี้จะมีอะไรให้เราเห็นอีกผมจะได้นำเรื่องราวดีๆเกี่ยวกับธรรมชาติอุทยานแห่งชาติเขาใหญ่มาเล่าสู่กันฟังในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ